กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับปั๊กหุ่นหมีใจดีคนเดิมผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับลาซาน87นะครับใครมาดูรถยังไม่นัดเซลล์ท่านใดไว้ชอบสไตล์อย่างนี้แจ้งบอกมาหาปั๊กหุ่นหมีได้เลยนะครับผมก็ติด BTS แบริ่งเดินทางกันง่ายมากครับ รถพระเอกมาอีกแล้วพี่วันนี้นะเดี๋ยวก่อนไปดูกันกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหรืออยากคอมเมนต์พูดคุยอะไรกันคอมเมนต์กันได้นะครับมาอีกคันหนึ่งแล้วคุณผู้ชมพระเอกเลยจริงๆนะคันนี้เลยไม่มีใครไม่รู้จักครับ Accord แบรนด์ Honda ยอดนิยมคันนี้ก็ขึ้นเป็นรถ D segment นะครับผมเป็นรถ Luxury Car ช่วงล่างเป็นแบบ multi-link นะครับผมก็นุ่มนวลนั่งสบายครับไฮไลท์มันไม่อยู่ตรงนั้นพี่ไฮไลท์มันอยู่ราคาครับกับเจ้าคันนี้นะป้ายแดงขาย1.6 ล้าน วันนี้เอามาขายให้ใครซื้อสด 587,000 บาทใครซื้อไฟแนนซ์เอาไปเลย 547,000 บาทจองเข้ามา 4,000 ลด 40,000 บาทนะครับเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าคันนี้เอาง่ายๆนะออกรถ 4,000 ได้ประกันภัยชั้น 1 ไปผ่อนเดือนละ 9,000 บาทครับ เหมือนซื้อ Accord ในราคา City อ่ะเหมือนซื้อ Accord ในราคายาริสอะครับผมคันนี้เป็นปี 13.14 นะครับเป็นปี 2013.14 เครื่องยนต์ 2.4 EL นะครับย้ำเลยป้ายแดงขาย1.6 ล้าน 2.4 EL วินมอไซค์มาแม่บ้านมารปภมาอาชีพอะไรมาได้รับบทขอแค่ไม่ผิดกฎหมายเท่านั้นนะครับผม ป่ะรู้ราคากันแล้วเอ้ยก่อนไปแป๊บนึงคุณผู้ชมลืมแจ้งเบอร์โทร 0971818000 โทรมาได้ตลอดครับมีน้องแอดมินคอยรับสายให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโทรกันมาได้เลยนะป่ะมาดูกันดีกว่าผ่อน 9,000 ใครไม่ใช้เงินออกรถเลยก็ผ่อนประมาณ 10,200 นะใครใช้เงินออกรถก็แถมประกันภัยชั้น 1 ไปด้วยผ่อน 9,000 ไปปลายๆนะครับ 2.4 EL ครับ Daytime Running Light มีโปรเจคเตอร์เลนซีนอนมีตัดหมอกมี สีเทาเมทัลลิกสวยๆคันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มเติมมาให้นะ ติดตั้งเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มเติมมาให้เดี๋ยวระหว่างดูล้อผมนี่แป๊บหนึ่งนะ ผมดูโอ้ยยางสวยยางดอกใหม่สวยๆเลยได้ยางมิชลินด้วยยางมิชลินสัปดาห์ 40 ของปี 19 นะครับดอกยางตึบๆหนาๆอยู่เลยนะใช้งานได้อีกนานนะคุณผู้ชมนะรถสีเทาเมทัลลิกสวยๆคันนี้มี Honda Lane Watch มาให้แล้วด้วยครับพอมันเกรดรุ่นนี้มันก็คือเกือบท็อปแล้วนะถ้าไม่นับพวกตัวไฮบริดกับ Hybrid Tech ไปนะอันนี้ราคาป้ายแดง1.6 ล้านย้ำอีกทีหนึ่งวันนี้เราขายให้ในราคา 580,000 ใครซื้อไฟแนนซ์ในเดือน 9 เอาไปเลย 547,000 บาทผ่อน 9,000 ตลอดสัญญาได้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะอันนี้พอดีเพิ่งล้างไม่ได้เพิ่งล้างเพิ่งเช็ดปัดมาเลยรถใหม่ๆมาเรียวๆครับอันนี้เป็นบริเวณด้านท้ายนะครับก็สีเทาเมทัลลิกสวยๆเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้นะคุณผู้ชมนะ โลโก้ 2.4 iVTEC บ่งบอกความเป็น 2.4 นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็ใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณ2ใบถึง3ใบนะครับ กระเป๋าเดินทางก็ได้เยอะเลยแหละ 3-4 ใบเลย ล้ออะไหล่มีอุปกรณ์แม่แรงถอดล้อเดิมนะครับ นี่ดูกันซิลิโคนยาแนวเดิมๆรถไม่ได้โดนท้ายมานะ ใครอยากดูอยากรื้ออยากแกะลองมาดูได้นะครับ ไม่ห่วงนะ จะมาแกะดูเม็ดอาร์คตรงประตูเราไม่ว่ากันนะครับ เราเข้าใจซื้อรถกันเป็นล้าน ไม่เป็นล้านเป็นแสน เมื่อก่อนมันเคยเป็นล้าน ก็มาดูกันได้ไม่ห่วง โลโก้ E85 ครับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์30 บาท E85 ลิตรละ 23 บาท ประหยัดไปได้เยอะเสาอากาศไม่มีรวมอยู่ในไล่ฟ้าแล้ว ก็ dimension ทางด้านขวา เนื้อแลกเกอร์ยังดีอยู่เลยนะแลกเกอร์ไม่ได้บางด้วย แนะนำอยากให้ลองมาดูครับ Accord ในราคายาริสครับ ลองมาดูกันได้นะ ปี 13.14 ลืมแจ้งเลขไมล์ตั้งแต่แรก ไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเมตรครับ เอเวอเรสต์คิดให้แล้วก่อนมาทำ YouTube นะครับ ใช้รถปีละ 17,000 โล 17,000 โลถือว่าไม่เยอะเลยแหละ ไม่เยอะเลย รถใช้งานแบบ smooth มาก ปะเดี๋ยวระหว่างที่ผมขึ้นด้านใน เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกแป๊บหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกนี้ตัวแผงประตูพวกนี้ เห็นไหมวัสดุเป็น soft touch ครับ อันไหนดำมันก็ยังดำอยู่ อันไหนมันควรเป็นสีเบจมันก็ยังเบจอยู่ ลายไม้แต่งเพิ่มเติมให้เพื่อความหรูหราให้นะครับ Memory Seat ครับ จดจำตำแหน่งผู้ขับขี่ได้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับ ก็ชอบนั่งท่าไหนสรีระแบบไหนก็เมมไว้ได้เลยนะครับ ใช้รถ 2 คันก็หมดปัญหามานั่งทะเลาะกันนะ Econ Mode ครับ ตามสไตล์ของ Honda ครับ มีให้ทุกรุ่นอยู่แล้ว เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ เปิดได้ปิดได้นะครับ ถ้าคุณรำคาญกับมันนะ เจ้าของเก่าก็ทำมาให้แล้ว Cruise Control มี multifunction มี รถเป็นล้านไม่มีไม่ได้ครับ แต่ว่าด้วยเกรดรุ่นที่มันเป็น 2.4 ตัวนี้มันเพิ่มของ Paddle Shift เพิ่มมาให้นะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าใช้งานดีมาก เพราะมันดีเพราะผมใช้มันอยู่นะกับรถที่มี Paddle Shift เนี่ย บอกเลยใช้จนติดครับ ติดรู้สึกว่าขาดไม่ได้เลยแหละ ไฟหน้าออโต้ ไฟตัดหมอกมี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง โทษครับที่ปัดน้ำฝนมีปัดหน่วงเวลาให้ด้านหน้านะ แล้วก็ไมล์แท้นะครับ ไมล์120,000 กิโลเมตรแท้ๆนะครับ ไม่มีกลับกอนะ ด้านหน้าหน้าจอ Accord เนี่ยดีไซน์ข้างในครับเขาจะพยายามทำให้เป็นในเรื่องของความล้ำสมัยเลย มีจอบนฝังในคอนโซล จอล่างคือจอควบคุมเครื่องเสียง จอบนคือจอแสดงผลนะครับ ฝังอยู่ในคอนโซลเลย วัสดุพวกนี้เป็น soft touch ครับ เป็นหนังนุ่มๆเลยคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าดีไซน์เขาไม่ล้ำสมัยเลยแหละ ดูแลสปอร์ตมากแอร์ออโต้มีให้แอร์ออโต้มีที่เก็บของมีม่านหลังปรับไฟฟ้ามาโทษครับม่านหลังพับไฟฟ้าให้นะ นี่ ไฮไลท์กันหน่อย ดูรถดูที่มาที่ไปกันด้วยครับ ดูกันเลย book warranty มีครบๆนะครับ สมุดคู่มือก็หนาๆกันเลยครับผม <laughs> แล้วแต่นะ บางคนน้อยคนนะที่จะอ่านหมด แต่แนะนำถ้าซื้อไปแล้วลองอ่านกันดูก็ได้ นี่บริษัทเจ้าของเก่าไทยพีวีวันที่ขายนะครับ ซื้อรถมานะวันที่ 9 เดือน 6 นะครับ รถเป็นปี 13 จริง แต่มันออกปีแต่ว่ามันใช้จริงๆเนี่ยปี 14 นะครับ เดือน 6 เลยด้วยนะ เอาจริงคุณก็ซื้อรถของปี 14 ไปแหละนะครับผมนี่บอกที่มาที่ไปชัดเจนเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลย รายละเอียดการเข้าศูนย์ต่างๆ มีให้นะครับ มีให้ นี่เขาเข้าศูนย์ล่าสุดที่110,000 กิโลเมตรนะครับ รถ120,000นะครับ ก็แต่ไม่ต้องห่วงนะ มาที่เรา maintenance เรา service ใหม่ให้หมดนะครับ น้ำมันโครงน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ของแถม เดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปนะ รถพระเอกครับ น่าใช้ เท่ากับว่าซื้อ Accord ได้ในราคายาริสครับ จริงๆ น่าใช้ น่าใช้ก็ป้ายแดงผ่อนกันอยู่ 20,000อ่ะ อันเนี้ยให้ผ่อนเดือนละอยู่ที่ 9,000 ไปปลายๆรถใช้งานมามือเดียวด้วย ไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเมตร ไมล์แท้ครับ ถ้าเจอกลับเจอกอผมซื้อคืนให้เต็มราคานะครับ บอกเลยปักคุณหมีพูดอย่างนี้ซื้อคืนเต็มราคาจริงๆ มา ห้องเครื่อง เรียกว่าก็หัวใจหลักครับ ดูรถยังไงก็ต้องเปิดฝากระโปรงกันดูทุกคันอยู่แล้วเนาะ ฝากระโปรงไม่ถอดทำสีครับ เดิมๆครับ ฝากระโปรงเดิม คันนี้รถพระเอกผมย้ำอีกทีหนึ่งนะ มันพระเอกมากๆเลย ไม่เชื่อลองมาดูให้เห็นกับสายตาตัวเองก็ได้นะครับ แต่ในคลิปผมจะพยายามอธิบายและให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับกว่าลูกค้าจะเข้ามา หัวน็อตต่างๆ อยู่คงเดิมครับ คงเดิมหัวน็อตต่างๆน็อตโช้คอัพอันนี้มีค้ำโช้คอัพมาให้ลดการบิดตัวของ body รถนะ เวลารถเข้าโค้งให้น็อตไฟหน้าครับ ยังไม่ถอดนะครับ ยังคงสวยๆ งามๆสีคานหน้าไม่ได้ไหลนะครับ ดูคานด้านในหน่อย ก็โอเคสวย รถไม่โดนหน้ามาครับ เครื่องรับประกันให้ ฝากระโปรงโช้คอัพ ฝากระโปรงก็ของ Honda นะครับ ตัว เรียกว่าตัวหมายเลข chassis number ก็ยังอยู่นะครับผมน็อตหม้อน้ำก็ไม่เคยถอดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ กิ๊บล็อกด้านหน้า คงเดิมไม่ได้แกะไม่มีผิดแปลกนะครับ ก็ลองมาดูกันได้ครับ รถดีๆ อย่างนี้ Perfectcar ครับ ลาซาน 87 นะ ป่ะ เดี๋ยวสรุปกันเลยของแถมที่จะได้นะครับ กับเจ้า Accord 2.4 EL ป้ายแดงขาย1.6 ล้านเป็นรถปี 2013 จดทะเบียนปี 14 เจ้าของเนี่ยเขาซื้อรถมาเดือนวันที่ 9 เดือน 6 ปี 14 นะครับ อันนี้ก็ขายกันเลยในราคาอยู่ที่ 587,000 บาท ใครตัดสดเอาราคานี้ไป ในเดือนกันยายนเดือนนี้ใครจอง 4,000 ลดให้ 40,000 บาทนะครับผมผ่อนเดือนละเอเวอเรสแล้วอยู่ที่เดือนละ 9,000 นะ ราคาก็เท่าๆกับยาริสแหละนะครับผมก็คันนี้นะครับ ย้ำเลยนะ คันนี้ของแถม offer ครบนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรองเปลี่ยนให้ขัดสีขัดให้เครื่องเกียร์กล่องเรารับประกันของ Perfect Car ให้นะครับ และที่สำคัญครับ ค่าจัดค่าโอน ค่าใช้จ่ายแฝงเราไม่เรียกเก็บคุณผู้ชมอย่างใดเลยนะครับ ไม่มีเลยไม่มีเลย ใครชอบแนวอย่างนี้ จบแค่ราคาตัวรถกันอย่างนี้ กดกระดิ่งกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งบริการฉุกเฉินทั่วประเทศครับ 24 ชั่วโมง อันนี้เรามีให้จริงๆนะครับ เราซื้อเป็นความคุ้มครองของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งไว้ให้นะ เราจ่ายเงินซื้อให้จริงๆนะครับ ก็อันนี้ไม่ว่าจะเป็นแบตหมดน้ำมันหมดยางแตกลืมกุญแจในรถ ตรวจเช็ครถนี่ได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลย เราให้เลยปีหนึ่งกันเต็มๆ เอาไปใช้กันให้หนำใจเลยคุณผู้ชมครับ ใครสนใจรถคันนี้นะ กลัวไม่อยู่สนใจดีลดีๆ อย่างนี้ 0971818000 โทรมาได้ตลอดครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า Perfect Car ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงครับผม วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ ก่อนไปอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ